สวัสดีครับ เพื่อนๆอยู่ในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B Review ครับ วันนี้ผมได้โทรศัพท์ตัวใหม่มาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ กับแบรนด์ wiko Power U20 ครับ เรื่องความแรงเนี่ยให้คนอื่นเขารีวิวไป แต่เรื่องกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเองครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็มีแบรนด์ผู้ผลิตนะครับเขาส่งโทรศัพท์มาให้ผมรีวิวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะกล่อง unbox นะครับ แล้วก็อย่างเหมือนทุกอันที่ทำเลยนะคือจะบอกสเปคคร่าวๆนะครับ โดยที่ผมจะไม่ได้ทดสอบในเรื่องความแรงในเรื่องของการเล่นเกมนะ แต่ผมจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพของการใช้งานกล้องนะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวกดจากลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไปซื้อกันเองได้เลยนะครับเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์ราคาประหยัดนะครับ ที่เราสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายนะครับสำหรับเด็กๆที่อยากจะมีมือถือเครื่องแรกนะครับ หรือว่าคนที่มีงบน้อยสักหน่อยนึงนะครับ อยากได้โทรศัพท์ที่ฟังก์ชันครบๆนะครับ ตัวนี้นะเท่าที่ผมอ่านฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ก็ถือว่าครบ แล้วก็packaging นะครับ เหมาะกับยุคนี้มากๆนะครับ เป็น minimal style นะครับ เรามาแกะกล่องกันดูเลย ข้างในนะครับก็จะมีตัวเครื่องโทรศัพท์มานะครับ นี่แอบเห็นแล้วนะครับ ด้านหลัง 3 กล้องนะครับ ด้านหน้า 1 กล้องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับในสเปคนะครับ เรามาดูข้างในนะครับเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็มีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว USB แบบธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็มีหูฟังนะครับ ชุดหูฟังมาให้ มีเคสมาให้ด้วยนะครับ นี่เคสจากโรงงานนะ ก็เป็นเคสใสนะครับ แล้วก็มีตัวฟิล์มนะครับสำหรับติดตัวกระจกด้านหน้ากันรอยมาให้ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็แพ็คมาเรียบร้อยนะครับ บรรจุมาครบพร้อมใช้งานในกล่องนะ อ่ะมาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ แบรนด์อ่านว่า wiko นะครับ ไม่ใช่ wiko นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Power U20 นะครับ ให้แบตมาตามสมัยนิยมครับ แบตอึดๆไปเลยนะครับ ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ hour เขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ 4 วันนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเป็น Grand Display ครับ 6.8 นิ้วก็คือใหญ่ดูหนังชัดเจนนะครับ เล่นเกมเนี่ยเต็มตาแล้วก็ตัวนี้นะครับ แรม3กิกครับ ROM 32 กิก กล้องหลังนะครับแบบ 3 กล้อง กล้องตัวบนเนี่ยเป็นกล้องหลัก 13 ล้านพิกเซลครับ กล้องตัวที่2เนี่ยเป็นกล้อง bokeh ครับ ที่สำหรับถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเลนส์ AI ซึ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกล้องกันอีกทีนะครับ ก็ผมขอแกะตัวหน้าจอออกไปเลยนะถามว่า wiko Power U20 เนี่ยใช้ชิปอะไรนะครับ เขาใช้ชิป MediaTek ครับ Helio G35 นะฮะ ถามว่าเล่นเกมใช้ได้ไหม ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าเป็น Octa Core 2.3 GHz เป็นระบบปฏิบัติการ Android 11 นะครับ แล้วก็มีระบบของ Face Unlock นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีปุ่มสแกนนิ้วมือแล้วนะ ก็ทุกอย่างนะครับ เหมือนโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ สมัยนิยมครับ แต่ราคาถูกกว่า สีสันของจออะไรต่างๆ นี่ก็ถือว่าคมชัดสวยงามใช้ได้นะครับ แล้วก็ภาพเต็มจอแบบไร้ขอบนะครับ แต่ว่าก็มีติ่งนะ เพราะว่าเป็นกล้องด้านหน้ามานะครับ ซึ่งกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมา test กันนะฮะ ปุ่มทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ขวามืออย่างเดียวเลยนะครับ ด้านล่างสุดจะเป็นปุ่มเปิดปิดครับ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นลงนะครับ แล้วก็อ๋อ ปุ่มขวาบนนี้ก็คือปุ่ม Google Assistant ครับ อ่ะจากการทดสอบนะครับ การไถไปไถมา การกดของผมนะครับ ถามว่าความลื่นไหลเป็นยังไงนะครับ ก็คือ เอางี้โทรศัพท์ราคานี้นะ ความลื่นขนาดนี้ถือว่าใช้ได้ แต่มันก็ไม่ได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนโทรศัพท์ที่มันราคาแพงกว่านี้นะครับเพราะนั้นคุณภาพเนี่ยมันก็ตามราคาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราจ่ายราคานี้นะ ได้ประสิทธิภาพขนาดนี้ผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับแอปพลิเคชันที่มาในตัวเครื่องเลยแล้วเราไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็มีมาให้ครบนะครับ ตัวที่เราใช้ประจำนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Play นะครับYouTube นะครับ อะไรที่เป็น Google อ่ะเขาใส่มาให้เราหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ คือผมไม่ชินกับระบบปฏิบัติการที่มันเป็น Android 11 แบบนี้นะครับ ตัวที่ผมได้มารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Slate Gray นะครับ ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็มีmetallic ข้างในแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามดี วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็โลโก้ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสกรีนนูนมันนิดนึงนะครับ ตัวโทรศัพท์นะครับก็ถือว่าบางใช้ได้นะครับ แล้วก็คือสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเวลาผมจับโทรศัพท์นะ ผมไม่ชอบโทรศัพท์ที่มันมีน้ำหนักเบาจนเกินไปครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่มีน้ำหนักประมาณนึงเลยแหละจับแล้วแบบดูแบบมีราคาสำหรับระบบการชาร์จนะครับ ยังเป็นการชาร์จแบบเก่าอยู่ครับ ยังไม่ใช่ Type C นะ แล้วก็มีลำโพงนะครับ อยู่ 1 ตัวด้านล่างนะครับ พร้อมกับไมค์อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีลำโพงซ่อนอยู่เล็กๆ ด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับเวลาที่เราโทรศัพท์อ่ะทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพในการใช้งานกล้องกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะ test กล้องเหมือนกับทุกทีที่ผม test นะครับเวลาผม test อุปกรณ์นะครับ ผมจะไม่เปิดโหมด beauty อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นผมก็จะ test กล้องหน้าก่อนนะครับโอ้ยผมรู้สึกว่ากล้องหน้าเขาจะ มีความวายครับ ขนาดของกล้องหน้านะครับเขาเลือกได้เป็นแค่1:1นะครับ กับ3:4นะก็คือเป็นกล้องแบบธรรมดานะครับเขาไม่สามารถเลือกเป็น14:9ได้เหรออ๋อได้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 เลือกเป็นเต็มจอก็ได้นะครับโทษทีถ่ายแบบเต็มจอก็ได้แล้วก็มีปุ่ม HDR นะครับอ่ะนะครับ ภาพที่ออกมานะครับ ก็จะดูค่อนข้างแบบ สมจริงมากครับ สมจริงนะครับ ดู real มากฮะนี่นะครับสำหรับกล้องหน้า อันนี้คือไฟสตูดิโอนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดโหมดแบบ Beauty ดิ เขามีโหมด Beauty ด้วยนี่ ปรับสภาพผิวหน้าหน้านงหน้าเนียนนะครับ เดี๋ยวผมลองดูโหมด Beauty ดูหน่อยนะ กล้องหน้านะครับสำหรับผมนะมันเบลอไปครับสำหรับการถ่ายมือเดียวเนี่ย แล้วก็พอโหมด AI ทำงานนะครับ ในการทำ Beauty นะ คือผมมีกระเยอะขนาดนี้เหรอ เนี่ยดูดิ ผม มัน <laughs> กระมันเยอะกว่าเดิมอ่ะนะครับหรือจริงๆมันมีกระเยอะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่เขาพยายามปัดผิวหน้านะแล้วแบบหน้าผมเนียนนะแล้วกระมันก็เลยแบบขึ้นมาชัดกว่าเดิมนะครับคือระบบ AI มันไม่สามารถแบบ กำจัดกระกับรอยย่นบนใบหน้าออกไปได้อะก็เอาหน้าเรียวๆดีกว่านะจัดแสงดีๆนะครับแต่อันนี้คือแสงในสตูดิโอนะครับเดี๋ยวผมลองไปทดสอบการใช้งานนอกบ้านดูดีกว่า ตอนนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบการถ่ายนอกบ้านบ้างนะครับ โอ้โหดูแล้วโหมด Beauty นี่ไม่สามารถเอากระออกจากหน้าได้ครับนะพวกรอยจุดๆดำๆนี่ไม่ได้นะแต่ปรับให้หน้าเนียนได้เรามาดูกล้องหลังกันบ้างนะครับกล้องหลังเนี่ยเขาให้มา3ตัวก็จริงนะแต่ไม่มีปุ่มให้เราเลือกนะครับว่าเราจะถ่ายแบบไหนนะผมเข้ามาในโหมดมืออาชีพแล้วก็ตามนะครับเขาก็ให้เราปรับนะครับก็จะมีความเร็วชัตเตอร์นะครับมี ISO มี White Balance นะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อโฟกัสนะครับแบบปรับเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปถ่ายอะไรบางอย่างดูแล้วกันนะ ลองซูมดูบ้างดีกว่านะครับดูว่าระยะซูมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ซูมออกมาชัดไหม ระยะโฟกัสของกล้องนะครับอยู่ได้ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับถือว่าเฮ้ยตัวนี้ใช้ macro ถือว่าใช้ได้เลย มีล็อกโฟกัสได้ด้วย ทดสอบงานวิดีโอมาให้ดูกันแล้วครับมาเปิดดูกันคือหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ากล้องหน้าของ wiko เนี่ยถ่ายออกมาแล้วไม่ได้สวยเกินจริงนะครับมันค่อนข้างเป็นภาพที่เหมือนจริงเลยนะครับสังเกตจากหน้าผมนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะทุกอย่างอยู่ครบครับแล้วก็การควบคุมนะครับการที่เราจะเบลอฉากหลังนะครับหรือถ่ายในโหมดชัดลึกชัดตื้นเนี่ยจะต้องควบคุมให้ดีนะครับเพราะว่าเวลา AI เขาจับเนี่ยเขาไม่สามารถเก็บขอบรอยคัดต่างๆได้ละเอียด 100% นะครับนี่ผมถ่ายในช่วงแสงน้อยนะครับก็ทดสอบนะครับมีสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆมาให้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ทดสอบโหมดที่เราถ่ายกันในสตูดิโอนะครับจะสังเกตว่าพอเปิด Beauty เนี่ย Beauty เนี่ยก็ยังดันรอยจุดต่างๆนะครับที่อยู่บนหน้าขึ้นมานะครับ Beauty ก็ยังไม่สามารถเก็บจุดดำบนหน้าได้นะครับแต่ว่าเก็บให้หน้าเนียนได้นะครับซึ่งเวลาโหมด Beauty ทำงานเนี่ยมันก็สำหรับผมนะมันเนียนเกินจริงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้การควบคุมกล้องเนี่ยเวลามือเราสั่นเนี่ยมันก็จะดูภาพเบลอๆไปสักนิดนึงนะฮะแต่สำหรับแสงธรรมชาติเนี่ยถ่ายออกมาโดยแสงโดยสีนะค่อนข้างสวยครับก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับการเปิดโหมด Beauty นะครับการถ่ายวัตถุต่างๆนะครับผมถือว่าโอเคนะเพราะว่ากล้องหลังเนี่ยมันมีความวายเล็กๆในตัวนะครับที่ทำให้เราถ่ายงานได้ออกมาแล้วดูมุมกว้างมากขึ้นครับส่วนเรื่องของการซูมนะครับแล้วก็ speed shutter นะครับถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ในการถ่าย macro นะครับถึงไม่ได้มีโหมด macro มาเฉพาะตัวนะครับก็ถือว่าถ่ายระยะได้ใกล้พอสมควรนะครับแล้วก็ใช้งานได้ ดีมากครับ ถือว่าดีมากครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่าวิดีโอเนี่ยถ่ายออกมาแล้วนะครับ ไฟล์งานเป็นไงบ้างนะครับ ผมดูหลังมือถือแบบนี้เลยนะ
ทดสอบวิดีโอแล้วใหม่นะครับในการเซลฟี่กล้องหน้านะครับวิดีโอก็ตัวนี้จะได้ไปที่ Full HD นะครับ 1080p นะครับก็สามารถใช้งานถ่าย YouTube แบบง่ายๆได้นะก็ไฟล์ภาพก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะได้ความวายนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถยืดแล้วก็เกือบจะเห็นตัวเราค่อนข้างก็เกือบครึ่งตัวได้นะครับสำหรับการถ่ายแบบนี้นะครับลองดูนะครับย้อนแสงนะครับดูว่ากับ HDR ทำงานเป็นไงนะครับ ก็ถือว่าได้นะครับสู้แสงได้ rim light ด้วยนะนี่ฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็ กันสั่นมีมาให้ไหมเนี่ยลองเดินดูนะครับ น่าจะไม่มีนะครับกันสั่น เพราะนั้นผมจะไม่ test กันสั่นแล้วนะครับเพราะกันสั่นเขาไม่มีมาให้นะครับกล้องหลังนะครับก็ 1080p นะครับก็ Full HD นะครับแบบปกตินะก็สามารถถ่ายงานได้นะครับสีที่ให้มาก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะผมบอกเลยนะว่าภาพจากวิดีโอตัวนี้สีค่อนข้างใกล้เคียงกับ ภาพที่เห็นจริงนะครับอาจจะมีดันสีเขียวขึ้นมาแบบพีคๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานเบื้องต้นก็โอเคนะครับขณะที่ถ่ายวิดีโอนะครับจะซูมได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าควบคุมยากนิดนึงนะครับนี่ฮะ ซึ่งผมจะบอกว่าตัวซูมตัว macro ของวิดีโอเนี้ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเวลา macro เนี่ยดูดิถ่ายใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เนี่ยปัญหาจากการถ่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเจอกับตัวกล้องตัวนี้นะครับคือมือผมอ่ะชอบไปติดอุดรูไมค์ครับมันก็เลยทำให้เสียงอู้อี้ในบางครั้งที่พูดออกมานะครับต้องระวังด้วยนะครับถ้าใครเอาไปถ่ายงานวิดีโอครับแต่ภาพที่ได้ถือว่าโอเคนะกับงานวิดีโอผมพอใจนะ นี่ครับแล้วพอถ่าย macro นะครับแล้วก็ ถือว่า ใช้ได้เลยแหละ
ทดสอบซูมวิดีโอดูกันนะครับ
นี่ครับซูมนกไม่รู้สึกอ่ะ
นี่ครับระยะซูมอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ ถือว่าเป็นระยะที่ถ่ายแล้วมือไม่ค่อยสั่นนะครับแล้วก็ชัดใช้ได้
ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์ราคาประหยัดที่ใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยถือว่าครบฟังก์ชันนะครับถ้าเราไม่คิดมากในเรื่องฟังก์ชันอื่นๆนะซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ใช้งานได้ครับเอาไปถ่ายรูปลงคลิปลง YouTube ถ่าย TikTok อะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพาผมไปยอด 300,000 Subscribe นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับแล้วก็ไปติดตาม TikTok ด้วยนะครับมีคลิปความรู้1นาทีลงเกือบทุกวันเลยนะครับและวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์
WIKO
แชร์กันไป
WIKO WIKO
แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ
WIKO ไม่ใช่วีโก้วีโก เนี่ย wiko ไม่ใช่วีโก้